อ่าสวัสดีครับท่านผู้ชมฮะวันนี้เราก็อยู่กัน คุยกันท้ายคลิปนะครับผมอ่ะในคลิปเนี่ยอาจจะสังเกตได้ว่า เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง เนี่ยทำไมยิงออกน้อยจังก็เพราะว่าแมกกาซีนของเขานะครับเป็นแมกกาซีนแบบเก่ามากคือเก่าในระดับที่แบบมันคลาสสิกจริงๆอ่ะ ระบบแมกกาซีนนะครับเป็นระบบแบบคลายลูกแบบดีดตรงจะไม่เหมือนกับแม็กที่ใส่แล้วลูกจะอยู่เลยแบบใส่หนึ่งนัดแล้วก็อ่า ขึ้นลำปุ๊บชักยิงได้เลยแต่กระบอกนี้นะครับ จะเป็นแบบคลายลูกแบบดีดกระสุนก็คือสปริงเนี่ยจะต้องล็อกก่อนนะครับแล้วก็ใส่ลูกไปให้เต็มแม็กเลย คุณจะไม่สามารถใส่ หนึ่งถึงสอง นัดได้ถ้าใส่ หนึ่งถึงสอง นัดเนี่ย สปริงมันจะดีดแรงเกินไปและทำให้ลูกเนี่ยตกคาอยู่ข้างในสไลด์นะครับ เพราะว่าปืนระบบนี้นะครับเป็นปืนระบบที่แปลกมากๆครับเพราะว่าข้างในเนี่ยเป็นการประกอบแบบชิ้นเดียวด้ามเนี่ยเป็นพลาสติก หล่อขึ้นมากันลูกสูบเลยครับคือไม่ให้เราแงะลูกสูบออกมาได้ ซึ่งถือว่าดีมากๆครับและปืนนี้ยังได้มาตรฐานจากสมาคมปืนลมด้วยนะครับสังเกตได้จากตา เอ เอส จี เค นะครับจำไว้เลยนะฮะถ้าจะซื้อญี่ปุ่นเก่าๆพวกปืนลมเนี่ยดูตรานี้ก่อนเลยถ้ามีแน่มั่นใจได้แน่นอนครับว่า ปืนกระบอกนี้มีความปลอดภัยแน่นอนครับ ส่วนในเรื่องของการ reload เนี่ย ตอนนี้ผมกำลังทำการแบบดูของต่างชาติอยู่ เพราะว่าผมพยายามลองไล่อ่านคอมเมนต์นะครับ ที่เขาทำเกี่ยวกับปืนพวกนี้ ส่วนมากเนี่ยผมก็จะเจอแล้วพบว่าเอิ่มการ reload เนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ปืนจริงก็ได้ หรือปืนแบบ high quality หรือคุณภาพดีๆ เพราะว่าบางคนที่เขาทำเนี่ย บางคนใช้ปืนเลโก้นะครับ ในต่างประเทศก็เองก็มีนะครับ ปืนเลโก้ ปืน cardboard ปืนพวกกระดาษลังก็ยังมีเลย ปืนไม้ก็มี ปืนอัดลมธรรมดาก็มีนะครับ ต่างประเทศ อย่าคิดว่าไม่มีนะฮะ ต่างประเทศเนี่ย ช่องหลาย ๆ ช่องในต่างประเทศเองเนี่ย บางช่องอย่างพี่สโคลินเจอร์ของเราเขาอาจจะเป็นแบบอ่ะปืนจริงไปเลย ส่วนช่องที่ผมชอบที่สุดคืออเล็กครับผม พี่อเล็กเรามีตั้งแต่บีบีกัน อัดลมธรรมดา สปริง cardboard คือพวกกระดาษลังแล้วก็ไม้ โอ้โห ครบเลย ก็ตอนนี้ผมก็พยายามศึกษาอยู่นะครับว่าเราในช่วงสถานการณ์แบบนี้เราจะหาปืนใหม่ๆมาได้ยังไง เพราะว่าปืนในช่วงนี้ก็มีราคาสูงขึ้น และปืนลมเนี่ยถึงจะหาซื้อง่าย แต่สถานการณ์แบบนี้ผมก็กลัวเหมือนกันนะครับที่จะออกไปแบบหาซื้อนะครับผมก็ในส่วนของคลิป reload ช่วงนี้นะครับ ผมจะทำเป็นคลิปแนว tactic นิดนึง คือตอนนี้ผมอยากจะลองยิงแบบ tactical มากๆ แต่ว่าแก๊สอ่าแก๊สปืนเนี่ยผมยังไม่ได้สั่ง เพราะช่วงนี้ผมไม่มีตังค์นะฮะ ก็คลิปหน้าเดี๋ยวรอชมกันได้เลยครับ การยิง tactical ด้วยปืนอัดลม ก็คลิป reload request ไว้ด้านล่างเลย อยากให้ผม reload แบบไหน request ไว้เลยครับ แต่ตอนนี้ผมขอจำกัดแค่ปืนพกนะครับ ขอบคุณครับ